สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เฮียแซมครับ
บังฤทธิอาคาครับ
เป็นไงบ้างน้องฤทธิ์
วันนี้อากาศแจ่มใสมากเลย
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่
ที่อาคาเสรีไทย เจ็ดสิบสามครับผมนะครับผม
ครับผมครับครับต้องขอบพระคุณมากครับอากาศวันนี้
ขอบพระคุณจริงๆนะครับผม
ดีมากๆเลย
ใช่ครับขอ
รู้สึกปลอดโปร่ง
วันนี้ไม่มีแดดอากาศถ่ายเทนะครับฝนไม่ได้ตกนะครับผมและที่สำคัญต้องกราบต้องใช้คำว่ากราบขอบพระคุณจริงๆนะครับผมเมื่อวานนี้ต้องแบบถล่มทลายเลยครับเฮียครับผม
ครับ ครับผม กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ครับ เป็นไงครับบรรยากาศเมื่อวาน
โอ้โหถ้าเข้ามานึกว่ามีงานครับเมื่อวานนี้ลูกค้าประมาณ
ครับผมครับ
สามสิบถึงสี่สิบท่านได้นะครับต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับผม
ครับ ครับ ครับผม ขอบพระคุณครับตอนนี้ก็ยังมีลูกค้าเราเข้ามานะครับตอนนี้
ใช่ก็ยังมีการดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะครับผม
ก็ดำเนินการสินเชื่ออยู่นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมในไลฟ์นะครับ
ใช่ครับ
ติดตามเรากดติดตาม่ยังไงบ้างล่ะ
ใช ต้องบอกเลยว่าลูกค้าที่ติดตามทางบริษัทเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทาง
ครับ ใช่ครับ
Facebook นะครับ
Facebook เราใช้คำว่ารถมือสองทีอาร์ Car นะครับ
รถมือสองที อาร์ คาครับผม
Line แอด
แอดแล้วก็
แอดที อาร์ Car นะครับมี S ด้วยนะครับ
ที อาร์คา ครับผม ครับผม
แล้วก็
เว็บไซต์
YouTube
ครับผม
รถมือสอง ที อาร์ Car TikTok ล่ะ ที อาร์ Car สองศูนย์ศูนย์สี่
อ่าครับผม
นะครับ ติดตามชมได้เลย เพราะตอนนี้จะมีวิดีโอ ตอนนี้ TikTok ก็กำลังเริ่มนะครับ
ใช่ครับ
เราจะทำวิดีโอเข้าไปรีวิว จะมีรถรุ่นใหม่ๆเข้ามานำเสนอ
ใช่ เป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่ได้ได้ครบทุกองค์ประกอบ
ก็ ใช่ครับ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ขวัญชัยสวัสดีครับพี่ขวัญชัย
พี่ขวัญชัยสบายดีนะครับขอให้มีความสุขมากๆ ก่อนอื่นขอเทสเสียงก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เล่มพรครับสวัสดีครับผม
เมื่อวานครูออฟบอกว่าสิ่งแรกเลยต้องเสียงดังฟังชัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเสียงชัดเจน
ขอเทสเสียงก่อนเลยนะครับ เสียงดังฟังชัด เสียงชัดภาพชัด
สัญญาณภาพ
กดหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาเลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับผม
หนึ่งสามนะครับ
กดหนึ่งมาให้เราหน่อยถ้าสัญญาณไม่ชัดเสียงไม่ชัดนะครับกดเลขสองนะครับผมเราจะได้นำไปปรับปรุงนะครับผม
เพื่อ ครับ ครับผม
นะฮะอันดับแรกขอเสียงก่อนเลย
แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนเรานะครับ
<laughs> ใช่ครับผม
จะได้มาติดตามวันนี้โปรดีๆด้วยนะครับ
วันนี้มีโปรดีๆมากเลยนะฮะ
ผ่อนเดือนละ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับพี่ขวัญชัยครับ
โสภาชาวิกดหนึ่งครับ
อ๋อขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณคร
คุณโสัภาขอบพระคุณมากครับ
บขอบคุณครับ
พี่สิริพรสว่างแจ้งสวัสดีค่ะคนกำแพงเพชรค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับกำแพงเพชรนะครับ
โอ้สวัสดีครับกำแพงเพชร เป็นยังไงบ้างครับที่กำแพงเพชรอากาศเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อากาศดีช่วงนี้อากาศดีทางนู้นน่าจะ
ใช่ เห็นเขาบอกน่าจะเย็นๆน่าจะเริ่มมีลมเย็นๆแล้วนะ
โอเค ไป
พี่เลิศพรกดหนึ่งครับ
อ๋อขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับพี่เลิศพรครับขอบพระคุณนะครับผม
ไปเที่ยวกำแพงเพชร
ครับผม
มีร้านอาหารหนึ่งเพื่อนพาไปทานเป็นร้านเกี่ยวกับพวกปลา
อ่า
โอ้โหอร่อยมากเลย
ขึ้นชื่อเลยใช่ไหมครับผมใช
<laughs> ชอบใจมากเลย นะครั่บ
ฮะ
ก็ ช่วงนี้พี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
จะอยู่ทางเหนือทางเหนือนี่ก็เริ่มอากาศดีแล้วเนาะ
เริ่มเย็นแล้วครับเริ่มมีลมเย็นแล้วครับผม
ครับเริ่มเย็นละฝนตก ต้นไม้เขียวชอุ่มนะครับ
ใช่
หรือทางอีสานนะครับพี่ๆน้องๆเราที่อยู่ทางอีสานนะครับ
ครับผม
ติดตามชมเราไลค์กันแบ่งปันนะครับ
ครับ
อยากหารถ
น้าต่อเจอาสวัสดีครับเฮียแซมคุณลิชชี่
สวัสดีครับน้าต่อคร
สวัสดีครับนะต่อัสวัสดีครับขอให้มีความสุขมากๆนะต่อนี้น่ารักทุกวันเลยนะครับ
บสวัสดีครับ ใช่ครับแฟนตัวยงของเราเลยนะครับผมนะฮะ
ครับผม ก็ขอให้มีความสุขทุกๆท่านที่มาติดตามชมไลฟ์เรา
ช่างมองตากฟ้า ซี อาร์ วี เกียร์ไฟฟ้ามีไหมครับ
มีครับซีอาร์
มีครับผม
วีนี่ครับเดี๋ยวกำลังจะรีวิวอยู่พอดีเลยกำลังจะทำเป็นสองคันนะครับตอนนี้เรามีอยู่สองคันสีขาว
อ่า เป็นสีขาว
โฉมปัจจุบันด้วยและที่สำคัญเจ็ดที่นั่งนะครับเป็นรุ่นเจ็ดที่นั่งนะครับ
ใช่ครับผม
สองจุดสี่
ใช่ครับ
โอ้ขับดีมากเดี๋ยวจะพาไปรีวิวด้วยเดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ซี อาร์ วี กันเดี๋ยวไม่เกินภายในวันถึงสองวัน
ใช่ครับ
เราลงคลิปให้ชมนะครับพร้อมรายละเอียดทั้งหมดเลย
ครับเดี๋ยวพอดีจะพูดเรื่องโปรก่อนตอนนี้โปรดีๆโปรเด็ดๆเลยนะครับ
ครับ
ทางธนาคารกรุงศรีก็จัดให้นะครับ
อ่า ขออนุญาตนะครับ
เรามีโปรโปรยังไงบ้างครับ
น้าต่อเจน้าต่อเจอาภาพเสียงชัดเจนมากครับ
อ่ากล้องแพนนิดนึงครับ
อ๋อขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
นี่เป็นโปรโมชั่น ต้องบอกว่าทางบริษัท ที อาร์ ของเรา ที อาร์ Car ของเรานะครับ เปิดทำการมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ และตอนนี้ทางทุกสถาบันการเงินนะครับ เป็น partner ของเราทั้งหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ทีอาร์ ครับผม และที่สำคัญเราเป็น A dealer นะครับผมนะตอนนี้นะฮะโปรโมชั่นของธนาคารกรุงศรี
ดอกเบี้ยถูกนะครับอนุมัติง่ายรู้ผลไว
นะครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ
นะครับรับรถภายใน
สามนาที รู้รู้เลยว่าสามนาที
สามสิบนาทีขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าลูกค้าทุกท่านเข้ามามีโปรพิเศษจากทางธนาคารและก็มีขอบพระคุณหลายๆธนาคารนะครับพี่ๆที่กำลังพาเลทจัดโปรมาพิเศษให้กับลูกค้าทาง
จบเลยครับผมใช่ฮะ ใช่ครับผม ใช่ครับ
ที อาร์ Car เรานะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ทาง partner ทาง ที อาร์ ธนาคารเริ่มมีแคมเปญพิเศษมาเยอะมากนะครับผม
ครับ ใช่ครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักทาย inbox เข้ามาได้เลยนะครับผม
ครับ เข้ามาเลยนะครับแล้วจะมีพี่ๆไฟแนนซ์นะครับรอต้อนรับอยู่เลยนะครับเข้ามาถึงพี่ๆก็รอเซ็นอนุมัติให้ท่านได้เลยนะครับ
เข้ามาได้เลย ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับ
เรียกว่าขับรถกลับบ้านได้นะครับแจ้งน้องก่อน
ใช่ฮะและที่สำคัญเลยครับเฮียตอนนี้ทุกธนาคารนะครับ มีแคมเปญสำหรับกลุ่มพนักงานบริษัท
ครับ
สลิปเงินเดือนนะครับ รับเงินเป็น salary นะฮะ ดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์
สองจุดเจ็ดเก้า
อนุมัติภายใน หนึ่ง วันครับ
อ๋อครับผม
เซ็นเช้าตอนเย็นขับรถออกจากบริษัทเราได้เลยนะครับผมมาหาเราได้เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เลือกชมได้เลยครับผมตอนนี้ก็จะมีลูกค้านะครับกำลังเข้ามาชมรถอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผมมีทั้งชมรถมีจัดไฟแนนซ์นะครับแล้วก็รับรถนะครับผม
ครับ ครับ ต้อง
ต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆโอ้โห
ตอนนี้กำลังการผลิตเราเป็นยังไงบ้างครับน้องลิชชี่
ต้องบอกต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าอยากให้เห็นบอร์ดกระดานของเรานะครับ ตอนนี้รถที่รอส่งมอบนี่เกือบ สามสิบ คันแล้วครับพี่
ครับผมครับ
เกือบ สามสิบ คันแล้วต้องอันนี้ต้องต้องใช้คำว่ากราบขอบพระคุณคุณลูกค้าจริงๆนะครับผมที่ไว้วางใจทางบริษัท ที อาร์ Car ของเรานะครับผม เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับสำหรับ
ครับ
ที อาร์ Car ของเรา
ก็ช่วงนี้ราคารถยนต์ก็น่าจับต้องนะครับเราทำโปรพิเศษโปรดีๆจริงๆนะครับ
ใช่ฮะ
ให้ลูกค้ามีรถได้ใช้งานแล้วก็คุ้มค่า
ครับ
คุ้มราคานะครับ
ครับผม
บอกว่าต้องคิดถึง ที อาร์ Car นะครับรถสวยคุณภาพดีราคามาตรฐานใช้แล้วคุ้มค่าคุ้มราคา
อืม คุณภาพดีราคามาตรฐาน ต้องที่ทีอาร์
มาที่ ทีอาร์
Car เท่านั้นเลยครับผม
Car นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยดีกว่าคันนี้เป็นรุ่นไหนครับ
ลำดับแรกนะครับ วันนี้เราจะพามาชมรถหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า Toyota Vios นะครับ
Vios นะครับปีอะไรครับคันนี้
ใช่ครับผม ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่นะครับผม
สองพันสิบสี่ นะครับสองพันสิบสี่
ใช่ครับราคาป้ายแดงเนี่ยหกแสนกว่าเลยครับเฮีย
หกแสนกว่าบาทวันนี้จำหน่ายในราคาเท่าไหร่ครับ
ใช้คำว่าจัดโปรโมชั่นนะฮะ คันนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
เรียกว่ามีครบเลยนะครับสเกิร์ตหน้าออกแบบมาตัดเป็นสีเข้มนะครับเป็นสีดำด้านหน้าแล้วก็เป็นล้อแม็กนะครับ
นะครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ
เดี๋ยวโปรพิเศษงานนี้เลยนะครับถ้าสั่งจองในวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราทำล้อแม็กให้เป็นสีรมดำนิดนึงนะครับ
ครับ อ่า
เหมาะขวัญใจวัยรุ่นเลยหรือเอาเป็นสีดำเลยก็ได้นะครับจะได้จัดไปนะครับ
ได้เลยครับ
และที่สำคัญนะครับ
จองวันนี้นะครับผม
รุ่นนี้โปรพิเศษด้วย
ภายในไลฟ์สดเลยนะครับผม
ผ่อนเดือนเท่าไหร่ดี
โอ้ สี่พันห้า
สองเก้าเก้านะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เฮียให้สองพันเก้า
บาทนะครับหกงวดนะครับจัดไปเลย
ผ่อนเท่ากับมอไซค์เลยนะครับผม
ดีไหมครับจะได้ผ่อนกันสบายๆ
และที่สำคัญเข้าสู่กับเหมาะสำหรับสภาวะอากาศช่วงนี้ด้วย
ใช่
นะครับผม
โปรออกรถเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับผม
ผ่อนเดือนละ
สองพันเก้าร้อยเก้า
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอ่าเชิญเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสวยด้วยไหมเป็นยังไง
เท่านั้นนะครับผม ผมบอกเลย อ่ะ เมื่อราคาสวยแล้ว คุณภาพต้องตามมาครับ
เปิดห้องเครื่องมาวับเลยนะครับสิ่งที่สำคัญ
นี่ฮะ
ทุกอย่างโอเคเลยพลาสติกด้านหน้าเป็นไงบ้าง
ใช่ครับผม พลาสติกก็จะเป็นเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยนะครับ
ครับ
ไม่มีร่องรอยการแตกนะครับผม ต้องบอกว่าคันนี้สวยมากเลยครับ
ครับสติกเกอร์ก็ยังคงเดิมนะครับทุกอย่างคงเดิมนะครับ
ใช่ครับผม ใช่
น็อต
น็อต น็อตก็ยัง
น็อตแก้มดูดูน็อตล่างก่อน
น็อตน็อตล่างจะเดิมๆนะครับ
น็อตมุมต่างๆทุกอย่างเดิมไม่มีถอดขยับเลยนะครับ
ตัวนี้ไม่มีรอยไขนะครับผม ใช่ครับ
และที่สำคัญรถรุ่นนี้บอกได้เลยว่า
ตัวนี้เป็นวีวีทีไอ
Vios เครื่องรุ่นนี้ทนมากเลย
ใช่ฮะ
ลูกค้าทุกคนที่ใช้ไปนี่บอกว่า สุดยอดเลยประหยัด
เครื่องทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆ
ทน อึด
ใช่ฮะ
สายพานเป็นโซ่
ครับผม
เรียกว่าไม่ต้องทำอะไรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันอย่างเดียวนะครับ
อ่าตามระยะ
ขับธรรมดานะครับไม่มีอะไรเลยแล้วก็มีดูระบบความร้อนนิดนึงถ้าออกไปตอนนี้นะครับเพราะว่าตามอายุงานก็ดูพวกพัดลมไฟฟ้าดูพวกระบบน้ำนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรและที่สำคัญนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้อง ครับ อ่า คือครับผม
มีตัวหนึ่งยางแท่นเครื่องรุ่นนี้จะแพงนะตัวนี้
อ่า
สี่พัน กว่าบาท
อันนี้คือยางแท่นเครื่องนะครับ
แต่นี้ก็ยังดูแล้วโอเคยางก็ยังอยู่ในสภาพ
สภาพยังสมบูรณ์
ใช้งานได้
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ชอบบุบอย่างนี้แหละถ้าคนชอบไปกดที่นี่
ใช่ฮะ <laughs>
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
อีกจุดหนึ่งอยากให้ดู
ครับผมมาดูเร็ว
คิวซีเครื่องเครื่องเครื่องยังไม่มีถอดเลยครับ
เดิมเดิม
น็อตทุกอย่างนี่ยังตรงจุด mark ทุกอย่างยังตรงเหมือนเดิมจากโรงงานออกมาแต่ว่าสภาพก็ยังมีการใช้งานเพราะคันนี้เป็นปี
ใช่ครับ สองพันสิบสี่
สองพันสิบสี่ ก็ประมาณ
ใช่ครับผม
หก ปีถึงเจ็ด
ใช
ปีนะค่รับก็
ครับผม
ชามอายุงานแต่รุ่นนี้บอกเลยว่า สิบปี
โอ้โห
สิบห้า ปีใช้งานได้สบายๆ
เครื่องทนนะครับแล้วก็น้ำมันนี่ต้องบอกว่าถ้าเติมเต็มถังนี่เผลอๆลูกค้าลืม
ครับ
นะครับผมรุ่นนี้ถูกมาก
วันก่อนมีน้องใช้เป็นโซลูน่า
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นสิบปีเลย
โอ้โห
บอกใช้ดีมากเลยยังถูกใจอยู่
ถูก
พาพี่น้องมาซื้อเป็น Vios เป็นเป็นรุ่นนี้เหมือนกันแต่ว่าใหม่กว่านี้รุ่นหนึ่งเป็นเครื่องฝาขาว
อื ม อ๋อเป็นตัวฝาขาวแล้ว
ครับบอดี้เดียวกัน
ครับ ขอบพระคุณนะคร
ขอบพระคุณครับขอบัพระคุณมากครับ
บขอบพระคุณนะครับผม
บอกได้เลยว่า
นะครับผม
Vios คันนี้เครื่องทุกอย่างโอเคฉนวนกันความร้อนเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ต้องบอกว่าฉนวนกลางอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับแต่ว่ามีร่องรอยนิดนึง
ก็มีมีมี พองๆบ้างแหละนะเป็นตามใจใช้งานแต่ว่าโอเคทุกอย่างยังเดิมหมด
ใช่ครับผม ไม่มีลุ่ยไม่มีขาดนะตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี
นะครับ และตาโตโยต้านะครับ
ยังอยู่ครบครับผม
อยู่ชัดเจนทุกอย่างชัดเจน
ใช่จะเป็นฝาเดิมของโรงงาน
พลาสติกข้างหน้าก็มีคราบฝุ่นบ้างแหละนะรถเพิ่งเข้ามานะครับอันนี้
ใช่ครับ ใช่ฮะ
รถเราเพิ่งเข้ามา
อันนี้ให้ดูสภาพเดิมๆนะครับ
อันนี้ถือจากสภาพถือว่าโอเคนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยและที่สำคัญ
ใช่ฮะ ใช่ครับผม
รถคันนี้ ทะเบียนสวยด้วยเจ็ดเก้าสองสี่นะครับ
ใช่เป็นรถ เป็นรถสีทองนะครับซึ่งณตอนนี้รถสีนี้ต้องบอกว่าคนเริ่มกลับมาหาอีกแล้วครับเฮียเป็นรุ่นนี้หาสีนี้หายากแล้วนะ
โอเค ครับ ใช่ครับใช่ สีดูแลรักษาง่ายด้วย
ใช่แล้วก็เป็นแบบว่าเอ่อเป็นเลิกเป็นรถทองอะครับขนเงินขนทองนะครับและคันนี้
โอเคเดี๋ยวเรามาดู
หาง่ายมากเลย
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผม ครับผม
วันนี้ทุกท่านที่ติดตามชมไลฟ์เราแล้วขอให้ทุกคนมีความสุข
ครับเดี๋ยว ใช่ครับ
ทานข้าวอร่อยมีความสุขและตอนเย็นไปรับเงินกันเยอะๆ
อ่า
นะครับ ให้พบแต่ความแข็งแรงมาเดี๋ยวเราดูด้านข้างกัน
ได้เลยครับผม ใช่ครับผม ไปดูด้านข้างกันนิดนึง
ดูสภาพแม็กเป็นยังไงบ้าง
คันนี้นะครับเป็นแม็กอลลอยของ Toyota นะครับผมแม็กยังสมบูรณ์นะฮะไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะครับแต่ว่าก็มีผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่าแม็กสวยจริงๆครับตัวนี้
ยางก็ยังโอเคนะอยู่ในเกณฑ์โอเคเลยนะครับ
ยางโอเคครับยางโอเคใช่ครับ ที่สำคัญยางตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ ด้วยครับ
โอ้ได้ยางปีใช้งานได้อีกนาน
ใช่ แม็กเป็น สิบห้านิ้ว
และส่องไปถึงข้างใต้นะครับส่องเข้าไปเลยนะครับลูกค้ามาถึงบางท่านก็จะมาก้มดูเลยว่าเป็นยังไงด้านใต้มีรอยคราบสนิมมีอะไรไหม
ครับ อ่า เห็นไหม ยังมีตัวตำแหน่งตำแหน่งของคิวซีโรงงานยังอยู่นะครับตัวนี้นะครับตัวโช้ค
วิ่งดินแดงอะไรมาหรือเปล่านะครับ อันนี้เราโอเค ดูแล้ว
เราให้ดูทุกจุดนะครับลึกขนาดไหนเราเราให้ดูได้หมดเลย
ครับ จริงๆ Vios รุ่นนี้มีชุดแต่งให้เล่นเยอะเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าคุณลูกค้าท่านใดเป็นคนชอบแต่งรถนะครับสามารถไปใส่สเกิร์ตเพิ่มเติมได้หรือไปหาของแต่งได้เพิ่มเลย อ๋อขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
โอ้ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับผม ได้เลยครับขอบพระคุณจริงๆมาเชิญน้องเหยา
อ่ะเดี๋ยวเราดูด้านในดีกว่ารุ่นนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าทั้งคัน
อีกจุดหนึ่งหลังคาเขาเดี๋ยวให้ดูหลังคาก่อน
อ่า
หลังคาเขาบางท่านเห็นจะเป็นรอยขูดขูดบุ๋ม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 ไป
ใช่ครับมันจะเป็น
เขาเป็นพิเศษนะ
วาล์วใช่ครับผม
เป็นการพลศาสตร์ของเขา
เป็นกลศาสตร์นะครับผม
เรียกว่าออกแบบมาเพื่อ
คาตามารันนะครับผมตัวนี้
ลิ้วกับลมนะครับไม่ต้านลม อ่ะเปิดมากรุงศรีจัดให้เลยใครมาบอกว่า
ใช่
จัดจากกรุงศรีธนาคารกรุงศรีจัดให้รู้ผลไวแค่สามนาที
ใช่ครับ
นะครับเรียกว่าออกรถได้ชัวร์แน่นอนนะครับธนาคารกรุงศรีต้องขอบคุณพี่หุยนะครับที่พี่ธนาคารกรุงศรีที่พิเศษให้กับทางธนาคาร
ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม
บริษัททีอาร์คานะครับครับผม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวดูดูด้านไหนต่อ
ฮะ ช่วงนี้แคมเปญของธนาคารนะครับเริ่มเอ่อเปิดโปรโมชั่นเยอะมากแล้วนะครับผม
เบาะสภาพเบาะเป็นยังไงบ้างเบาะนี่เป็นเบาะผ้านะครับเบาะนี้เรายังไม่ได้ทำความสะอาดมากนะครับก็มีคราบบ้างเล็กๆน้อยๆ
สภาพเบาะนะครับต้องบอกเลย ใช่ครับ เล็กๆน้อยๆจะต้องเสริมให้ตัวนี้นะครับผม
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะปรับสภาพให้นะครับ ทำให้แน่นขึ้นแล้วก็พวงมาลัย
ไม่ยังไม่ถลอกเลยนะครับยังไม่มีผ่านการเลี้ยวหรอก
เนียน พวงมาลัยถือว่าสมบูรณ์มากนะครับไม่ได้ผ่านการใช้งานมามาก
สมบูรณ์แบบนะครับผม ใช่ฮะ
คอนโซลด้านใน <coughs>
หน้าคอนโซลไม่มีริ้วรอยยังต้องบอกว่าถ้าไม่บอกว่าปีสิบสี่นี้ไม่เชื่อนะคันนี้
ผ่อนเท่าไหร่ครับ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับคันนี้โปรโมชั่นนะครับผมหกเดือนแรกเอาไปเลยครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม อ่ะคอนโซลหน้านะครับต้องบอกเลยว่ายังใหม่อยู่เลยนะครับ
รุ่นนี้มีแอร์แบ็กคู่นะครับมีทั้งคนขับและคนนั่งเรียกว่า
เป็นแอร์แบ็กคู่ ใช่ครับ
ได้มาตรฐานยูโรโฟร์ด้วยนะครับออกแบบมา
ใช่ครับผมตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับเกียร์ซี
ตรงนี้ก็สามารถวางแก้วได้ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดมากนะครับ
วีที ใช่ครับผม
ฝั่งนู้นมีที่วางแก้วไหมครับ
นี่ครับมีครับผมสมบูรณ์แบบนะครับผมไม่มีร่องรอยถลอก
อ่าได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ และกระจกข้างก็เป็นไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ
เป็นไฟฟ้าทั้งคัน
แล้วก็สี่ประตูสี่บานก็เป็นไฟฟ้าเช่นกัน
ใช่ครับ
อันนี้ตัดด้วยหนังดำฟิล์มก็เป็นลามิน่าด้วยนะครับสภาพฟิล์มก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
ใช่ฮะ ลามิน่ารอบคันเลยครับพี่คันนี้
ครับเรามาดูซอกซอกประตูนะครับซอกประตู
ครับผม
เม็ดน็อตทุกอย่างก็ยังคงเดิม
น็อตเดิมๆเลยครับด้านข้าง
เรียกว่า
ว่าตลอดสัญญาไหมคะ
โปรโมชั่น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
หกเดือน
บาท หกเดือน
แล้วก็ผ่อนไป สี่พันปลายๆเฮ้ย
แล้วก็อยู่ที่ สี่พัน ปลายๆนะครับแล้วไม่มีบวกกับไปในยอดนะฮะ
สองเจ็ดเก้าน่าจะประมาณ ห้าพัน เนาะ ห้าพันน่าจะประมาณห้าพัน
สองเจ็ดเก้าประมาณห้าพันครับใช่ฮะ
ห้าพัน กว่าบาทใช่ครับ
ใช่ครับผม คันนี้
แล้วก็ดูน็อตนะครับน็อตทุกอย่างยังคงเดิมทุกอย่างโอเคหมดเลย
ใช่
อยากได้ผ่อนเท่าไหร่เข้ามาเลยครับคุณพัชรีเดี๋ยวน้องฤทธิ์จัดให้เลยนะครับ
ฮะ อยากได้แคมเปญไหนว่ามาได้เลยครับ
แล้วก็ด้านหลังน็อตทุกอย่างก็ยังคงโอเคสมบูรณ์มากที่สำคัญกลอนประตูเราดูแล้วโอ้ยังดูเหมือนใหม่เลยนะแสดงว่าสภาพเขาสมบูรณ์มากไม่ได้
สภาพต้องบอกว่า
ใช้งานเยอะแล้วก็ร่องรอยตรงนี้แทบไม่มีเลยนะครับ
ใช่ ใช่ฮะ
ถือว่าลูกค้าหนึ่งไม่ได้ใส่รองเท้าหนังบางท่านเป็นสุภาพสตรีถ้าบางทีใส่ส้นสูงขึ้นลงบางทีก็จะไปรอยเป็นขูดได้
ใช่ฮะ คือค่อนข้างรักษารถนะครับสภาพ
แต่นี้โอเคแทบไม่มีรอยเลยนะครับ
ใช่ฮะมาดูด้านด้านหลังกันนิดนึงนะครับผม
เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่า
ว่าติดหนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปดสองพันสิบเจ็ดเอ่อมีครับ
เอาติดหนึ่งจุดแปด โอเคเลยเดี๋ยวเย็นนี้เราจัดมาเลยนะครับ
มีครับตัวไม่ได้เชมีครับผม ได้เลยครับ
เดี๋ยวรอชม
ฝากติดตามนะครับเย็นนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวเราเอาเป็นอัลติส
ครับเดี๋ยวน้อง วาจัดมาให้นะครับ
จัดมาเลยนะโอเคครับ
ครับ
เสรีไทยเจ็ดสิบสามครับผม
มายากไหมเนี่ย
มาไม่ยากเลย
มายังไงเอ่ยเดินทางพักอยู่ที่ไหนครับ
ขออนุญาตอธิบายนิดนึง อ่า
จะได้เดินทางมา ถ้าลูกค้าอยู่ อ่าชลบุรีระยอง
ชลบุรีนะครับ วิ่งมอเตอร์เวย์มาเลยครับวิ่งยาวมาเลยขึ้นมา
ขึ้นมอเตอร์เวย์เลย เข้าด่าน
เข้าด่านทับช้าง
ทับช้างนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็
พอออกด่านทับช้างแล้วเนี่ย
มันจะมีป้ายบอกว่าเสรีไทยใช่ฮะ
มีอันแรกอย่าเพิ่งลงนะ อันแรกเป็นรามคำแหง
ครับผม ตามป้ายเสรีไทยมานะครับ
ทางลงที่สอง เสรีไทย
ใช่ครับผม
ลงมาปุ๊บ เจอพานาโซนิกอยู่ตรงข้ามเลย
เบี่ยงขวามือนะครับเลี้ยวขวา
เดี๋ยวถ้าเห็นพานาโซนิกเนี่ยแสดงว่ามาถูกทางละ
ใช่เลยครับผม
เราเจอไฟแดงเลี้ยวขวา อ๋อกำแพงเพชร
มาจากกำแพงเพชรมอเตอร์เวย์บางปะอิน
มาเข้ามอเตอร์เวย์สระบุรีนะครับ วังน้อยขึ้นมาแล้วก็เข้ามอเตอร์เวย์มานะครับ
ใช่ครับ ครับผม
วิ่งตรงมาจะเจอด่านแรกเป็น
ครับ
อ่าเข้าอะไรนะ ด่านที่ออกรังสิตใช่ไหม
ด่านแรกเป็นรังสิตนะครับผมแล้วก็เลยรังสิตมาเลยลำลูกกามา
นะครับ เป็นลำลูกกา
เลยแฟชั่นมานะครับแฟชั่นไอแลนด์
แล้วก็เจอมีนบุรีนะครับมีนบุรีแล้วอย่าเพิ่งลงมีนบุรีตรงแฟชั่นนะครับ
ใช่ครับ อย่าเพิ่งลงนะ
อันที่สองลงเสรีไทย
ใช่ครับจะมีป้ายบอกทางเสรีไทย
ลงจาก เสรีไทยมาประมาณสามป้ายรถเมล์
ใช่ครับประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆถึงเลย
ออกซ้ายมาเนี่ย เนาะ นิดเดียว
อยู่ฝั่งซ้ายมือ
สองป้ายรถเมล์กว่า
ใช่ครับผมของเราอยู่ติดถนนเลยนะครับผมสังจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับผม
ไม่ไกล ครับ เดินทางสะดวกครับ ประมาณสามชั่วโมงครึ่งกำแพงเพชรนะครับ
ใช่ครับไม่เกินนี้นะครับผม
เดินทางปลอดภัยก็เข้ามาชมหรือเดี๋ยว
ครับ
ให้เบอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวน้องทักเข้าไปส่งรูปส่งรายละเอียด
ได้
ชัดเจนดูแบบ วี ไอ พี เลยนะครับ
ใช่เลยครับผม
และ ที่สำคัญ
ต้อง ครับผม
ได้ฟังเสียงเครื่องอาจจะพาขับนั่งไปกับเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูกัน
เทสได้ด้วยใช่ครับ และที่สำคัญครับถ้าลูกค้านะครับมาจากต่างจังหวัดมาเซ็นไฟแนนซ์เก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงตอนเย็นรับรถได้เลยครับผมเอกสารชัดเจนอนุมัติภายในหนึ่งวัน
ครับผม ใช่ครับ
นะครับเรียนเชิญเลยครับลูกค้าทุกท่านนะครับผม
ครับผม
อามา
ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมา
ไม่มีปัญหาเลยครับผม
แจ้งเข้ามานะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นท่านถึงที่บ้านนะครับ
ใช่ หรือเขาเรียกว่าง่ายๆว่าตอนนี้ซื้อขายออนไลน์กำลังมาครับง่ายๆเพียงปลายนิ้วเลยครับผม
ซื้อ ใช่ครับ และที่สำคัญ
ครับ
เราส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับ
ใช่ ลูกค้านอนสวยๆอยู่หน้าบ้านนะครับผมวันรับรถแต่งชุดสวยๆรอถ่ายรูปคู่กับรถนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจัดไฟแนนซ์หน้าบ้านเลยนะครับและรอถ่ายรูปรับรถที่หน้าบ้านเลยนะครับผมได้รถแน่นอนนะครับ
ครับผม ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันดีกว่า
ครับผมอ่าอันนี้จะเป็น แถวหลังนะครับ
ครับ
เบาะด้านหลังนะครับก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ
จุดเด่นของวีออสรุ่นนี้คือ คืออะไรครับลิชชี่ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันครับผม ครับผมอ่าต้องบอกว่าถ้าใช้ภาษาศัพท์รถยนต์คือไม่ค่อยจุกจิกนะครับผม
สอง เป็นรถที่ดูแลรักษาง่ายดูแลรักษาง่าย
ดูแลง่ายนะครับผม
maintenance ง่ายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ครับ
นั่งสบายนะ
นั่งสบายใช่ครับผม
สี่คนห้าคนนั่งได้รถสร้างตัว
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับผม เป็นราคาจัดโปรโมชั่นครับผม
ใช่ครับ
คันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ราคานี้นะครับผม
เรียกว่ากู้ได้สบายเลยธนาคารกรุงศรีบอกว่าสินเชื่ออนุมัติที่
ใช่
สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับรุ่นนี้
ใช่ครับผม
เราจำหน่ายในราคาที่
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับคุณลูกค้าโปรออกรถเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
อ่า ใช่ครับเพราะต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าเป็นคันนี้ราคาประเมินของสถาบันการเงินค่อนสามแสนขึ้นทุกสถาบันเลยครับพี่
ใช่ครับใช่ครับต่างจังหวัดขายกันอยู่ สามแสน กว่า สามเจ็ดสามแปด
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับผม
เราจัดโปรพิเศษกับลูกค้าทีอาคา
ใช่ฮะ
เฉพาะท่านเป็นคนพิเศษนะครับครับผม
อ่าใช่เลยครับผมคันนี้ต้องบอก
เดี๋ยวดูขอดูท้ายนิดหนึ่ง
ป่ะเชิญเลยฮะ
หลังจากได้ดูจุดเด่นแล้ว
มาดูด้านท้ายกันนิดนึง ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นกังวลใจมากเลยครับพี่เรื่องเอ่อ วีออส อันติสนะครับ ติดแก๊สไหมนะฮะเดี๋ยวเราวิธีการดูดูยังไงครับพี่ครับ
ใช่ใช่ ดูยังไงเดี๋ยวเราดูเลยเปิดมาปุ๊บเราดูพลาสติกต่างๆ
ครับผม อ่า ครับ
เพราะว่าถ้าติดแก๊สนะครับจะต้องมีการรอยเจาะ
อ่าเป็นถังแคปซูล
มีรูแต่อันนี้ไม่มีเลยนะครับทุกอย่างยัง
จะมีต้องมีรอยเจาะกันการวางถังใช่ไหมครับพี่
คงโอเคหมด ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า ไม่มีแน่นอนนะครับผม
คันนี้ข้างในเนี่ยโอเค
ครับ
มีด้านท้ายที่มุมละเห็นละด้านท้ายตรงนี้มีเก็บงานมาเพราะว่าอันนี้ไม่มีสีเหลืองปกติถ้าเดิมๆจะต้องมีสีเหลืองอย่างนี้นะครับ
อ่า อ่า อ่าสีเหลืองสีเหลืองนี่คือซีลโรงงานใช่ไหมฮะ
แต่ ซีลจากโรงงานแต่ตรงเนี้ย
อันนี้ข้อข้อเห็นเห็นไหม
ตรงเนี้ยหายหมดเลย
อ่า นี่ครับ นี่ความต่าง
นี่ อ่าตรงนั้นก็คือพ่นเข้ามาแต่แต่รอนน่ะยังเดิมอยู่อันนี้คือเขาพ่นพ่นเสริม
ใช่ครับเข้ามา พ่นทับไป
น่าจะมีโดนมอไซค์ จิ้มท้ายมานิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็มีการเก็บงาน
นิดจิ้มท้ายมานิดหนึ่งนะครับ ยังเป็นหลังเดิมนะครับผมตัวนี้
นะครับแต่อันนี้รอนทุกอย่างไม่เสียรูปเสียทรงแน่นอน
ไม่ใช่รูปครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ครับผม
และที่สำคัญเดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายฝาท้ายน็อตมีขยับอ่ามีถอดขยับอันนี้มีขยับอันนี้พ่นมาใหม่
ครับ
อันนี้พ่นมาใหม่
อ่านี่พ่นใหม่ใช่ฮะ
นะครับ พ่นมาใหม่อันนี้เราเรียนตรงๆเลยนะครับแจ้งตรงๆนะครับ
ใช่ครับผมเนี่ยน็อตรอยขยับนะ
แต่ อันนี้ยังคงเดิม สีนี้คงเดิมไม่ได้รุนแรงนะครับไม่ได้รุนแรง
นิดหนึ่งครับผม
ตรงนี้ยังคงเดิม
ใช่ครับ ตัวนี้อายังอยู่
นะครับ ก็น่าจะมีเก็บงานฝาท้ายกับ
เก็บงานด้านท้าย
ด้านท้ายตรงนี้นิดนึงกับกันชนนะครับ
ใช่ฮะ น่าจะตุด
ใช่ครับ
ชนตุดประมาณนี้นิดเดียวนะครับผม
อ่าใช่ครับ
แต่พวกฝาท้ายหรือด้านท้ายเนี่ยยังคงเดิมนะครับ เป็นของตัวเดิมนะครับผม
ตะเข็บข้างในยังคงเดิมทุกอย่างเดิมไม่ได้เสียรูปทรง
อ่ะน้องยาวน้องยาว ถ่ายถ่ายให้หน่อย
สีเดิมจากโรงงานทุกอย่างยังอยู่ครบ
ใช่ครับ เห็นไหมอาร์คยังอยู่เลยนะ
ชัดเจนนะครับ
ตัวนั้นนะอาร์คยังอยู่เลย
ลูกค้ามั่นใจได้นะครับมาถึงเราจะพิสูจน์ให้ดูเลยนะครับ
ใช่ครับ
ปอดลูกค้าบางท่านบอกกังวลใจไม่มั่นใจเข้ามานะครับเราอธิบาย
ดูรถไม่เป็น ไม่กล้าซื้อบอกได้เลยฮะ
ได้ทุกจุดพวกนี้เดิมข้างในยังเป็นเดิมนะครับโครงสร้างไม่ถึงข้างบน
ครับ
แน่นอนโครงสร้างยังอยู่ในเกณฑ์พอรับกันได้นะครับ
ใช่ฮะ
ก็ เรียกว่าผ่านการทำงานมาบ้างนะครับ
ใช่ครับ
และที่สำคัญเวลาปิดก็ยังกึบอยู่ถือว่าไม่เสียทรงนะครับ
ไม่เสียทรงนะอันนี้ไม่เสียทรงนะ ต้องบอกว่าทางบริษัทของเรานะครับ
สำหรับ Toyota Vios คันนี้นะครับ
ที อาร์ Car ครับ
บอกได้เลยว่าเป็นรถที่น่าใช้และที่สำคัญระบบไฟฟ้าทุกอย่าง
ใช่ฮะ ใช่ครับ
รอบคันกุญแจเป็นรีโมท
ระบบไฟฟ้ารอบคันเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ
นะครับ
มีเซ็นทรัลล็อกนะครับและที่สำคัญภายในเมื่อกี้ที่เราพาชมแล้วค่อนข้างกว้างนะครับผม
ครับ
ก็คือไปได้หลายคนอยู่
และที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถมือแรก
อ่าเป็นรถมือแรกเป็นรถมือแรกประวัติศูนย์
ประวัติเช็คศูนย์ คู่มือทุกอย่างครบชัดเจนนะครับ
ครับ ใช่เลยนะฮะ
ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าจะได้และสิ่งที่สำคัญที่จะได้ก็คือเรามีบริการฉุกเฉินดูแลให้นะครับ
ครับเฮีย หนึ่งปี
หนึ่งปีนะครับสำหรับคุณลูกค้า
นะครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะครับผม
ใช่ครับ
เรามี call center รับ
แบตหมด
แบตหมด
โทรเข้า call center
ใช่ครับ น้ำมันหมด
โทรเข้า call center
ใช่ครับผม
ยางแบน
ยางแบน
ทุกอย่างดูแลให้หรือท่านจะเดินทางท่านอาจจะไปอยู่ต่างจังหวัดไปทำงาน
ใช่ฮะ ครับ
อยากจะเดินทางโทรเข้า
ใช่
call center จะมีศูนย์แนะนำ
หรือ ใช่ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่มั่นใจว่า
ตรวจเช็คนะครับ
เอ๊ะ จังหวัดนี้ศูนย์ไหนดีโทรเข้ามาได้เลยครับ
ครับ ใช่ครับ
เขาจะบอกเลย
ช่วยติดต่อแนะนำให้ท่านได้สนใจติดต่อเบอร์โทรเบอร์โทร อ่าขอเบอร์โทรเบอร์อะไรครับอันนี้เป็นอ่ะของน้องฤทธิ์ก่อน
มา ศูนย์แปดสาม แปดเก้าสาม สองสองห้าหก ครับผม
หากเบอร์นี้ไม่ว่างนะครับ
ครับผม
ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ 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 หก เก้า หนึ่ง หก สาม นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำนะครับ
ครับผม ใช่เลยนะครับผม
หรือโทรหาน้องลิชชี่ได้นะครับอาจจะเบอร์แรกเบอร์ผิดใช่ไหมครับอันนั้น
โทรหา เบอร์แรกเบอร์ผิดใช่ครับผมใช่ฮะโทรโทร
อ๋อเบอร์ผิดใช่ไหมครับอ๋อให้โทรไปหาเพื่อนนะครับ
อ่า โทร โทรมาเบอร์ เบอร์กลางได้เลยแล้วขอสายคุณลิชชี่ได้เลยครับเดี๋ยวผมติดต่อไปได้นะครับผม
ครับผม อ๋อโอเค ได้ครับเข้าส่วนกลางแล้วก็ดูจากไลฟ์นะครับพิ่เศษสุดนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวก่อน
ใช ฮะพิเศษ ที่สำคัญผมฝากนิดนึงตอนเย็นนะครับ
ครับ
สิบหกจุดสามศูนย์ อาจจะเราจะมีโปรโมชั่นนะครับ
ครับ
สลิปเงินเดือนหรือเป็นข้าราชการนะครับ โปรโมชั่นสำหรับกลุ่มนี้ อ่า แล้วก็จะมี
อ๋อลูกพี่ที่พี่ๆน้องๆ
ใช่ครับ
เป็นพนักงานบริษัท
ใช่ครับผม เป็นพนักงานบริษัท
เป็นข้าราชการ
เป็นข้าราชการนะครับผม
เป็นอะไรดีอะ
มาได้เลยครับ เรายังไม่บอกนะครับว่าเราจะมีเป็นเป็นโปรโมชั่นอะไรนะครับ
มีโปรดีๆโปรเด็ดๆ
เรามีโปรดีๆและลดราคาโปรโมชั่น
เอาพี่น้องค้าขายกันด้วยก็ได้
อ่า
พ่อค้าแม่ค้า
ได้
เนาะอยากจะเพราะว่ากระบะตอนนี้ก็มีเยอะด้วย
งั้นงั้นตอนตอนเย็นขอเป็นรถ เอ่อ โตโยต้าอัลติส
มีอัลติสหนึ่งคันละ
ปีสิบสี่หนึ่งคัน แล้วก็เป็น เอาเป็นกระบะตัวไหนดีฮะ
ลองถามน้องว่ามีรถอะไร หนึ่งจุดแปด อี นะครับแล้วมีมีมีโปรอะไรนะครับ
อ่า กระบะกระบะ
รถเข้าใหม่ มี Honda Jazz นะครับ น้องบอกว่าผ่อน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อ่ะคันนี้
ตอนเย็นมาดูกันดีกว่า
ใครอยากเห็น
ดีเนาะ
ได้ได้ลองขับแล้วคันนี้
สีฟ้าสวยด้วย
ขับนิ่มมากครับเฮีย
Honda Jazz ผ่อน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเดี๋ยวตอนเย็นรับชมกันดีกว่านะครับแล้วก็มี
ใช่ครับ อ่าฝากติดตามไปด้วย
กระบะหนึ่งคันเอากระบะจะเป็น
ใช่ครับผม
โฉมไหนไม่รู้แหละเอาสักวิ่ง หนึ่งหมื่น สองหมื่น โล
อ่า เอางี้รถรถไปขนเงินขนทองรถไปประกอบอาชีพนะครับ
ราคาเบาๆครับ ครับ
เพิ่มเติม
ให้พ่อค้าแม่ค้า
ใช่ครับผม
เนอะแล้วก็
นะครับผม
พี่ทำงานบริษัทมาดูนะครับ
อ่า
แล้วก็รถหรูหนึ่งคันเจ็ดที่นั่งมาสักหนึ่งคัน เผื่อจะ
มี
เตรียมตัวท่องเที่ยว
มีใครอยากได้เจ็ดที่นั่งตัวไหนอยากให้เราเป็นไลฟ์รุ่นไหน
รุ่นไหนดีรุ่นไหนดี
คอมเมนต์มาไว้เลยเดี๋ยวเย็นนี้ผมเอาเข้ามา
ครับ
พี่อุทิศมีสีขาวไหมครับ
มีครับ
มีครับมีครับมีครับผม
สีขาวมีครับ
พี่อิสระอิสราชัยงามวีออสราคาเท่าไหร่ครับ
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้นะครับเป็นราคาจัดโปรโมชั่นครับรถ
ปีอะไรครับ
Toyota Vios ปี สองพันสิบสี่ นะครับเป็นหนึ่งจุดห้าตัว
สองพันสิบสี่
E
รุ่น E นะครับเป็นรุ่น E
ใช่ครับผม ราคาป้ายแดงนี้ หกแสน กว่าเลยนะ
ครับ
นะครับตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ
ใช่ครับ
และอย่างที่ผมบอกเนาะว่าเมื่อกี้เราพาชมรถกับทางเฮียเรียบร้อยแล้วตำหนิตรงไหนเราแจ้งชัดเจน
ครับ
นะครับผมนะฮะ
ยังไงติดตามย้อนหลังได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ยังไงฝากกันวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขทานข้าวอร่อยนะครับใน
ใช่ครับรักษาสุขภาพกันด้วย
ช่วงกลางวัน แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นเรามาดูไลฟ์กัน แต่ว่าจริงๆตอนแรกก็อยากจะพาชม ซี อาร์ วี คันนี้ เดี๋ยวติดตามในรีวิวนะครับ
<laughs> ใช่ครับผม
แล้วก็อยากได้รุ่นไหนรีวิวเป็นพิเศษแจ้งเข้ามาเลยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ
คอมเมนต์ได้เลย ครับผม
อย่าลืมจะหารถมือสองครั้งใดฝากที่อาคาให้ท่านได้เลือกนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยินดีครับ สวัสดีคร
สวัสัดีคร
บสวัสดีครับ
ับ